ก็สวัสดี เช้าวันอาทิตย์วันที่ 11 นะครับ วันนี้ก็ ลงมาดูแปลงพริกก็จะมาตัดหญ้า ก็แวะมาดูฟักทองสักหน่อย ซึ่งอาทิตย์ที่แล้วที่ผมพูดถึงเรื่องใบเหลือง ที่ว่า มันนำสารอาหารส่งไปยังลูกหมดแล้วใบมันเหลืองคือใบมันแก่ นี่ครับ ประมาณนี้ ก็คือใบแก่นั่นแหละใบเหลือง อาจจะขาดธาตุอาหารสารอาหาร บางตัว ทีนี้ ผมก็ได้ทำการใส่ปุ๋ย เป็นสูตร 15 เสมอนะครับ 15 15 15 แล้วก็ 13 13 21 อันนี้สูตรนี้บำรุงลูก ก็ใส่ผสมกันไป แล้วก็พอดีฝนตกมา ก็เป็นอย่างที่เห็นครับใบมันก็จะเขียวกับคืนมาเหมือนเดิม ส่วนใบไหนที่มันเหลืองมันก็ ใบไหนแก่หรือว่าใบที่มันอาการหนักก็จะตายแต่ว่า รู้สึกมันจะเขียวไหม จะสังเกตจากคลิปที่แล้ว ยิ่งแต่ใบนี่เนี่ยเขียวสูงใหญ่เลยนะครับ ทั้งที่มันติดลูกแล้วนะครับ ลูกใหญ่แล้ว เดี๋ยว นี่ครับ ก็เหลือประมาณอีกประมาณ20 วันก็จะได้เก็บ ซึ่งการแก้ ฟักทองใบเหลืองก็คือ ใส่ปุ๋ย อาจจะ ใส่ยูเรียก็ได้ ยูเรียผสมไปสักส่วนหนึ่งหมายความว่า ปุ๋ยสัก กระสอบหนึ่งอะยูเรียสัก 10-20 โลอ่ะ สมมุติ13 13 21 หรือปุ๋ย15สูตรเสมอ1กระสอบ50 กิโลก็ยูเรียอีก20 กิโลเพื่อบำรุงใบเขา ถามว่าเราจะบำรุงใบไปเพื่ออะไร สำคัญนะครับใบ เพราะว่าใบนี้จะต้องสังเคราะห์แสง แล้วก็ยังดูดซึมสารอาหารได้ เรายังฉีดฮอร์โมนได้อยู่ในช่วงนี้ก็จะ ถ้าใบเขาเขียวอย่างเงี้ย ใบเขียวใบใหญ่อย่างเงี้ยหนาอย่างเงี้ย เขาก็จะดูดสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น ก็จะส่ง สารอาหารเข้าไปยังลูกทำให้ลูกใหญ่แต่ถ้าใบมันเหลืองมัน ตายอย่างเงี้ย โอกาสที่ลูกจะเล็กลูกจะไม่เติบโตก็เยอะ ดูอย่างแปลงนี้คือ นี่ครับ เราต้องบำรุงใบเขาต่อนี่ยังเขียว มันอาจจะเขียวเพราะว่า ฝนมันตกมาช่วยด้วย นี่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นประเด็นสำคัญแล้วก็ผมใส่ขี้ไก่เยอะ ก็ไม่ถือว่าเยอะมากก็คือใส่พอสมควร มันก็จะ ทำให้ใบเขียวยอดก็ยังอวบอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ขนาด ฟักทอง70เกือบ80วันแล้วครับนี่ ยอดยังอวบเหมือนเดิม แต่ ข้อผิดพลาดคืออย่าปลูกถี่เกินไปเพราะว่ามันจะทำให้ ติดลูกยากใบมันจะ ทับถมกันไปเยอะเกิน แต่นี่ก็ถือว่าโอเคครับเนี่ย ฟักทองลูกประมาณ5 กิโลวันนั้นผมตัดหญ้าแล้วไปถูกฟักทอง ลูก5 กิโลอย่างใหญ่เลย อายุแค่70วัน หนึ่งเหลือ20วันน่าจะ10 กิโลได้ นี่ก็มาพูดถึงเรื่องของ การให้การแก้ใบฟักทองเหลืองแล้วก็ การ ที่เราต้อง ให้ใบเขาเขียวอยู่ตลอดเวลา เนี่ยถ้าใบเขาเขียวก็ยังสมบูรณ์อยู่ คือลักษณะแบบนี้เราต้องทำให้ครบองค์ประกอบคือทั้งปุ๋ยทั้งน้ำ ทั้งยาทั้งฮอร์โมน แต่พอดีฝนมันตกมาก็ เป็นข้อดีครับ รู้สึกจะ แตกต่างจากคลิปที่แล้ว นี่ก็ลูกประมาณ นี่จะติดหลังครับนี่ อันนี้ลูก จะใหญ่ละประมาณ น่าจะประมาณ4 โลได้ นี่ครับคือการแก้ ฟักทองใบเหลืองแต่ถ้าเป็นเชื้อรานี่ก็คือแก้ไม่ได้แล้ว แต่อย่างที่ผมพูดไปคือมันไม่ได้เป็นเชื้อรา มันขาดธาตุ อาหารขาดสารอาหารแล้วก็ มันก็อาจจะขาดน้ำไปด้วย จริงๆน้ำไม่ได้ขาดหรอกเพราะว่าอากาศมันร้อนพอดีฝนตกมาคือน้ำฝนกับน้ำหยดหรือน้ำลดเนี่ย คือคุณภาพมันต่างกันอยู่แล้วน้ำฝนมันจะมีไนโตรเจนเยอะ ตกมาเนี่ยเขียวทั้งหญ้าทั้งพริกทั้งฟักทองเลย แต่ถ้าเราให้น้ำธรรมชาติหรือว่าให้น้ำบ่ออะไรเงี้ย มันเขียวไม่เขียว ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องฟักทอง กันเท่านี้เดี๋ยวก็จะ ให้อัปเดตเรื่องพริกแล้วก็ฟักทองที่อยู่ข้างในเนาะ ลูกประมาณ6-7 โลได้ละ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ครับขอบคุณครับ